ผู้ชี้ขุมทรัพย์อานน์เราไม่พยายามทำกับพวกเธออย่างทนุถนอมเหมือนพวกช่างหม้อทำแก่หม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่อานน์เราจักขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุดอานน์เราจักชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุด ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจักทนอยู่ได้คนเราควรมองผู้มีปัญญาใดๆที่คอยชี้โทษคอยกล่าวคำขนาบอยู่เสมอไปว่าคนนั้นแหละคือผู้ชี้ขุมทรัพย์ละควรครบบัณฑิตที่เป็นเช่นนั้นเมื่อคบหาบัณฑิตเช่นนั้นอยู่ย่อมมีแต่ดีท่าเดียว ไม่มีเลวเลย